โอเคครับ มาวันนี้เข้าเรื่องเน้นๆเลยนะครับ คือ Apple นะครับ หุ้น Apple ยังดีอยู่ไหมนะครับอ่ะสาเหตุที่วันนี้เนี่ยผมหยิบหุ้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพราะไอ้หุ้นตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มต้นลงทุนหรือว่าลงทุนมานานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะลงทุนในหุ้นไทยหรือหุ้นต่างประเทศนะครับ ต้องเคยเจอหุ้น Apple หรือว่าต้องเคยศึกษามันแน่นอนนะ โดยที่ผมคิดว่าสาเหตุที่ทุกคนเนี่ยเคยผ่านหุ้น Apple หมดเนี่ยเป็นเพราะว่าหนึ่งนะครับหุ้นมันใกล้ตัวนะครับ อย่างสมัยนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าคนก็เริ่มอ่ะคนไม่ใช่เริ่มดิคนใช้อ่าผลิตภัณฑ์ของ Apple ค่อนข้างเยอะนะครับ สมัยก่อนอาจจะมีแค่ตัวโทรศัพท์ แต่สมัยนี้เนี่ยผมสังเกตนะครับ คือเด็กเริ่มใช้ iPad กันเยอะขึ้นนะครับ แบบยุคผมเนี่ยอาจจะมาเริ่มใช้ iPad ในช่วงมหาลัย ซึ่งมันก็ค่อนข้าง make sense นะครับ เพราะว่าหนังสือเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ถ้าเราต้องขนหนังสือไปเรียนเนี่ย มันก็อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์ การซื้อ Apple เอ้ย การซื้อ iPad เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างตอบโจทย์ตรงนี้นะครับอ่ะหรือหลังๆเนี่ยผมก็จะเริ่มเห็นนะครับ ตามมาบุญครองตามที่เรียนพิเศษนะครับ เด็กเรียนม ห้า ม หก ก็เริ่มซื้อ iPad แล้วเริ่มซื้อแท็บเล็ตแล้วนะครับ ก็เป็นเหมือนกับหุ้นที่อยู่ใกล้ตัวเราละกันนะครับ กับอีกเรื่องนึงเนี่ยที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในตำนานของนักลงทุนเนาะ ตอนนี้เขายังไม่ตายนะครับ <laughs> นะครับ เขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ถือหุ้น Apple เยอะมากๆในโลกนี้นะครับ โดยพอร์ตของพี่แกเนี่ยถือประมาณ สี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่แปลกที่เวลาคุณเริ่มลงทุนนะครับ แล้วสนใจในหุ้นต่างประเทศเนี่ย หุ้น Apple เนี่ยจะโผล่ขึ้นมาใน Choice ให้เลือกศึกษาเป็นตัวแรกๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ที่ไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มหรือว่าเริ่มมานานแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นเคสที่น่าสนใจนะครับ ในหุ้นที่แบบ ผมว่าโดนคู่แข่งเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็ผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะ ประมาณสักสิบกว่าปี แต่ก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่มาแรงมากๆ โตไม่รู้ว่ากี่พันกี่หมื่นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ทุกวันนี้หลังจากที่โตมาเยอะขนาดนั้นแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังมีคนที่ยังบอกว่าหุ้นตัวนี้ยังดีอยู่ เรามาดูกันดีกว่าว่าเพราะอะไรนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอบอกก่อนว่าผมไม่ได้มี หุ้น Apple ในพอร์ตของผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ไม่ว่าผมจะพูดดีหรือว่าพูดเสีย ก็ไม่ได้ ส่งผลอะไรกับผมนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นคลิปที่มาเชิญเชิญชวนการลงทุนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเปิดใจแล้วก็เหมือนกับมานั่งคุยกันนะครับ ถึงหุ้น Apple กันดีกว่านะครับสำหรับผมนะครับสั้นๆเลยนะครับ หุ้น Apple สำหรับผมยังดีอยู่นะครับ ด้วยคำพูดคำเดียวเลยครับ คือ ขาย แพง ได้นะครับอ่ะ นะครับ ขายแพงได้ครับคำนี้เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะมองว่าเอ้าขายแพงได้ใครๆก็ขายได้หรือเปล่า อย่างเช่น Samsung จะขายโทรศัพท์เครื่องละ ห้าหมื่น ก็ได้ไหมอ่ะ หัวเว่ยจะขายโทรศัพท์เครื่องละ หกหมื่น ได้ไหมนะครับ Oppo นะครับล่าสุดผมไปเดินดูที่ช็อปมานะครับ ก็มีตัวท็อปๆนะครับ น่าจะราคาประมาณ สี่หมื่น ขายได้ไหมนะครับอ่า iPhone เนี่ยเป็นหนึ่งในโทรศัพท์ ไม่กี่เจ้านะครับที่ ผ่านมาหลายรุ่นนะครับ ตั้งแต่ iPhone สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ แทบไม่เปลี่ยนเลยนะครับ คือคือมึงไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แบบชาวบ้านอย่างเงี้ยไอไอ Samsung อ่ะผมยกตัวอย่าง Samsung นะครับ Samsung เมื่อรุ่นก่อนๆเนี่ยก็เป็นโทรศัพท์คล้ายๆสมาร์ทโฟนปกตินะครับเขาก็ต้องเอาเงินเนี่ยทุ่มลงไปกับการ อาร์ แอนด์ ดี นะอ่ะเสริมให้หนึ่งคำก่อนนะครับ อาร์ แอนด์ ดี นะครับ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยคือ research นะครับ research and D คือ development นะครับ ผมย่อเป็น dev เนาะก็คือวิจัยและพัฒนานะครับอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยพวกบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยจะต้องเอาเงินนะครับ เอาเงินที่ได้เนี่ย ไปจ่ายกับค่าวิจัยและพัฒนาเพื่ออะไรครับ เพื่อให้สินค้าของเขาไม่ตกยุคนะครับ เช่นสมมุติวันนี้คุณหยิบอ่า Samsung Galaxy เอส สาม ใช่บอกว่าเออรุ่นเล็กรุ่นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วขึ้นมาเงี้ยปุ๊บ ถามว่ามันยังใช้ได้ไหม มันก็อาจจะพอใช้ได้ แต่ถ้าขายตอนนี้ก็คงไม่ค่อยมีใครซื้อแล้วถูกไหมครับ แต่ iPhone อย่างเงี้ยคุณหยิบ iPhone สิบ ขึ้นมา ซึ่ง iPhone สิบ เนี่ยมันเป็นรุ่นเมื่อสัก เจ็ด ปีที่แล้วนะครับ ก็ยังใช้ได้นะครับ หรือถ้าขายตอนนี้ตามร้านตู้มือสองก็อาจจะยังขายได้ แบบเนี้ยทั้งๆที่นวัตกรรมอะไรพวกเนี้ย ผ่านมาแล้วนะครับอ่ะอย่าง iPhone สิบห้า ก็ได้ iPhone สิบห้า ผ่านมา เจ็ด ปีแล้ว เขาแทบไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นมาใหม่เลย แต่ถามว่าเปิดตัวมาขายได้ไหม ก็ยังขายได้นะครับ ถามว่าขายของขายของแพงขึ้นได้ไหม แพงกว่าเดิมอีกนะครับอ่ะสมมุติว่า iPhone สิบเอ็ด วันนี้สมมติตอนที่ผมซื้อเครื่องละ สองหมื่น วันนี้ iPhone สิบห้า ออกมาเครื่องละ สี่หมื่น นะครับ ขายได้ไหม ก็ยังขายได้ นี่แหละครับคือจุดเด่นของ iPhone นะครับ ก็เอ้ยจุดเด่นของ Apple นะครับ ก็คือขายของแพงได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องลงแรงอะไรมากนะครับ วันนี้เนี่ย ทุกคนอาจจะมองว่า Samsung นะครับมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่า iPhone ถามว่าผมเห็นด้วยไหมในฐานะที่ผมเป็นคนใช้ iPhone นะครับ ผมเห็นด้วยนะครับ ทุกครั้งที่มีคนมาบอกกับผมอย่างนี้ ผมไม่เคยแย้งเลยนะครับ แล้วผมก็ลองไปคุยกับเพื่อนคนอื่นๆนะครับว่าแล้วทำไมมึงถึงยังใช้ iPhone อยู่นะครับนะด้วยสองเหตุผลหลักๆนะครับ มันเป็นเหตุผลที่ทำให้มันยังสามารถขายของแพงได้เรื่อยๆนะครับ อันแรกนะครับคือ branding ครับอ่า คนที่ซื้อ iPhone เนี่ยบางทีเขาไม่ได้อยากได้โทรศัพท์ที่เจ๋งที่สุดนะครับ เขาแค่อยากใช้ Apple แค่นั้นเองนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่อง branding เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เขามาแข่งคนอื่นเข้ามาแข่งได้ยากนะครับ มันไม่ใช่ว่าวันนี้กูทุ่มงบการตลาดร้อยล้าน ขอให้มี branding เจ๋งเท่า Apple เลย มันทำไม่ได้นะครับแอปไอ้คำว่า branding เนี่ยมันเกิดจากการสั่งสมมาเรื่อยๆนะใครที่เรียนการตลาดเนี่ยน่าจะเข้าใจนะครับว่าการตลาดเนี่ยคำว่า marketing เนี่ยมันเหมือนกับการที่คุณเล่น short term นะครับ คุณยิง ad วันนี้เห็นผล ยิง ad วันนี้เห็นผล ขึ้นโฆษณาคนเห็น ยิงโฆษณาคนรู้คนซื้ออย่างนี้นะครับ คือ short term แต่ branding เนี่ยมันเกิดจากการกระทำเล็กๆนะครับ หลายๆ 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 ครั้ง รวมกันเป็นภาพลักษณ์ที่คนจำนะครับว่าใครหยิบ Apple มาก็อาจจะดูเป็นคนที่ใช้ของแพงหรือว่าอาจจะดูดีนะครับ มันเป็นเรื่องที่แข่งกันยากนะครับ อย่างแรกนะ ผมไม่ได้บอกว่า Apple ดีกว่าคนอื่นนะครับ หรือว่าทุกคนต้องใช้ Apple นะครับ หรือว่า Samsung อ่าก็ดีกว่า Apple อ่ะคือมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจริงสำหรับผมนะครับ แต่คนที่ซื้อ Apple ไม่ได้ซื้อเทคโนโลยีนะครับเขาซื้อ branding นะครับอ่ะนะครับ ซึ่ง branding เนี่ยมันก็อาจจะตีเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ อย่างที่สองเนี่ยคือเรื่องของ networking นะครับ networking นะครับ network ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่หมายถึงอ่าอ่าใช้อีกคำหนึ่งน่าจะดีกว่านะครับ ก็คือคำว่า ecosystem นะครับ ecosystem เนาะโอเคนะครับอ่าถามว่าอันนี้คืออะไรเนี่ย คุณลองนึกภาพนะครับ คนที่ซื้อผลิตภัณฑ์ Apple หนึ่งชิ้นเนี่ย มันไม่สามารถจบที่ชิ้นเดียวได้นะครับอ่ะอย่างน้อยเลยคุณต้องไปซื้อสายชาร์จเพิ่มนะครับ ซื้อสายชาร์จเสร็จอ่ะคุณก็จะเริ่มลามไปหูฟังถูกไหมครับ พวก AirPods พวก whatever นะครับ หรือว่าคุณซื้อ iPad มา คุณก็ต้องไปซื้อปากกานะครับ คุณซื้อคอมมา ถ้าเกิดคุณอยากลากไฟล์ไปมาระหว่าง iPad โทรศัพท์กับคอมไวๆ คุณก็ต้องใช้ Apple ทุกอย่าง คุณก็ต้องซื้อเมาส์ Apple ไอ้พวกนี้แหละที่มันโยงกันเรื่อยๆเนี่ยเรียกว่า ecosystem นะครับ ถามว่ามันดีไหม ผมบอกตามตรงนะครับ ผมโคตรเบื่อเลยนะครับ การที่แบบเราซื้อของมันมาแล้วเราก็ต้องซื้อของมันอีกชิ้นหนึ่งที่ราคาแม่งโคตร overprice นะครับ ผมบอกเลยว่าของ Apple แม่งแพงกว่าความเป็นจริงมากๆนะ คือผมว่ามันมันมันไม่ควรจะแพงขนาดนี้นะ แต่เราก็ซื้อมันอยู่ดี <laughs> นะครับอ่ะมาเชื่อมกันเสร็จปุ๊บ สมมุตินะครับ สมมุติวันนี้โทรศัพท์ผมพัง ปุ๊บ แล้วผมไปดูเครื่อง Samsung แล้วผมรู้สึกว่า โอ้โห เครื่อง Samsung แม่งเจ๋งว่ะแบบอ่ะสมมติ Samsung Galaxy Z Flip ถูกไหมครับไอ้พวกพับๆได้เงี้ย น่าใช้ว่ะ แต่ผมมีหูฟัง iPhone อยู่แบบเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดผมมีหูฟัง iPhone ใช้กับอ่า iPhone อย่างเงี้ยมันอาจจะ combo กันแบบใช้งานได้ง่ายกว่าลื่นกว่าอะไรเงี้ย ผมก็อาจจะยังไม่เอา Samsung แล้วกัน แล้วกลับมาใช้ iPhone เหมือนเดิม ไอ้แบบเนี้ยมันคือ Ecosystem Power นะครับ ก็คือคุณหนีออกจากแบรนด์นี้ยากมากๆนะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมกันไปหมดแล้วนะครับ การที่คุณจะย้ายไปใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์อื่นเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจเยอะนิดนึงนะครับ หรืออันนี้เป็นเคสสำคัญมากเลยนะ เพื่อนผมคนนึงเนี่ยเขาเคยใช้ iPhone อยู่นะครับ แล้วเขาก็ย้ายไปใช้หัวเว่ยนะครับ เพราะว่าเขามองว่าหัวเว่ยเนี่ยให้สเปคที่คุ้มค่ากว่ากับราคาที่เขาให้มานะครับ ซึ่งซึ่งผมก็มองว่ามันก็ค่อนข้าง make sense นะครับอ่ะแต่สุดท้ายเนี่ยเขากลับมาใช้ iPhone นะครับ เพราะนะครับ เพราะคนรอบตัวเขาใช้ iPhone หมดเลย และเวลาส่งไฟล์ต้องใช้ AirDrop นะครับ AirDrop นะครับอ่ะอย่างเงี้ยสมมุติว่าเพื่อนคุณกำลังส่งไฟล์กันนะครับ แล้วก็บอกว่าเอ่อบลูทูธได้ไหม อย่างเงี้ยมันมันก็มันก็นิดนึงถูกไหมครับอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เลยย้ายกลับไปใช้ iPhone เพราะคนรอบตัวหรือว่า Ecosystem หรือว่า Network ของเขาเนี่ย เป็น Apple ครับนี่แหละคือพลังของมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งสองอย่างนี้นะครับทั้ง branding ที่แข็งแรงนะคนหยิบมาปุ๊บกูอยากใช้ iPhone อ่ะกูไม่ได้สนใจหรอกว่าเครื่องอื่นจะเจ๋งเท่าไหร่กูอยากใช้ Apple นะครับกับอย่างที่สองคือไม่อยากย้ายอ่ะคนรอบตัวยังใช้อยู่มันเป็น AirDrop นะครับหรือว่าโอ้ยของอื่นๆกูยังเป็น Apple อยู่ยังไม่อยากย้ายอ่ะเป็น Ecosystem สองอย่างนี้ทำให้ iPhone ยังสามารถขายของใหม่ได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เอาเงินไปพัฒนาอะไรให้เราเยอะนะครับหรือมันก็ยังอัพราคาของขึ้นไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าสเปคก็ ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากรุ่นเดิมสักเท่าไหร่นะครับทุกวันนี้ iPhone สิบห้า สิบ จะสิบหกแล้วเนี่ยรุ่นที่ยังแนะนำอยู่ก็ยังเป็น iPhone สิบสาม อยู่แบบเนี้ยแต่มันก็ยังขายได้เรื่อยๆนี่ก็เลยเป็นจุดขายสำคัญของ Apple นะครับอันนี้ไม่ใช่คลิปแบบมานั่งอวย Apple นะครับนะไม่ไม่ต้องอันนี้คือผมพูดถึงเรื่องหุ้น Apple นะครับเรามองในมุมของนักลงทุนนะซึ่งถามว่าไอ้พวกนี้เนี่ย เรานั่งยานเอาเองหรือเปล่าแบบเอ้ยผมแม่งมั่วซั่วขึ้นมาเปล่าวะพวกนี้เนี่ยมันไปสะท้อนในงบการเงินนะครับในงบการเงินเนาะงบการเงินเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามรายการถูกไหมครับใครที่เพิ่งมาดูแล้วงงเนี่ยคุณลองย้อนไปดูคลิปก่อนหน้าที่พูดเกี่ยวกับเรื่องงบการเงินนะครับเอาแบบง่ายๆนะงบการเงินเนี่ยมันจะมีงบอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่างบกำไรขาดทุนนะครับอ่ะ กำไร ขาดทุนนะครับอ่ะตามชื่อเลยนะครับก็คือเป็นงบที่บอกว่าปีนี้บริษัททำธุรกิจแล้วเนี่ยมีรายได้จากไหนบ้าง จ่ายกับอะไรบ้างนะครับจ่ายอะไรบ้างเช่นจ่ายค่าคนนะครับจ่ายค่าการตลาดนะครับจ่ายค่า อาร์ แอนด์ ดี นะครับเอาเงินไปพัฒนาถูกไหมจ่ายนู่นจ่ายนี่แล้วก็มาจ่ายภาษีจ่ายดอกเบี้ยนะครับจ่ายเสร็จแล้วเหลือกำไรเท่าไหร่นะครับนี่คืองบกำไรขาดทุนคืองบที่บอกว่าทำงานทั้งปีเหลือกำไรเท่าไหร่ คุณลองดูสภาพ iPhone นี่ครับ อาร์ แอนด์ ดี ไหมนะครับต้องเอาเงินไปทุ่มกับการพัฒนาไหม ก็ก็ไม่ต้องนะครับนะครับอ่าไม่ไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วกันมันเลยแบบเอาเงินไปพัฒนารถอะไรของมันได้นะครับสิบปีไม่ work ก็ทุบทิ้งนะครับช่างมันได้นะครับอ่าเอาเงินไปจ่ายค่าการตลาดหนักไหม ก็อาจจะยังยิง ad อยู่ยังทำโฆษณาอยู่เหมือนล่าสุดที่ทำโฆษณาอ่ากับประเทศไทยไปแล้วก็โดนด่าไปถูกไหมครับอ่าอย่างเงี้ยก็ยังมีการทำโฆษณาอยู่แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจ้างอ่าแบบจ้างโฆษณาเยอะเหมือนกับ Samsung เหมือนกับ Oppo เหมือนกับ Huawei ถูกไหมครับไม่จำเป็นขนาดนั้นแต่ถามว่าเขาไม่ได้ลงทุนเยอะขนาดนั้นแล้วแฟนคลับยังซื้อไหม ก็ยังซื้อนะครับเนี่ยคือจุดแข็งนะครับคุณอาจจะมองว่าธุรกิจแม่งช้าแล้วแบบไม่ได้มีอะไรใหม่ๆแล้วน่าจะกระจอกแล้วคุณลองมองอีกมุมนึงนะครับขนาดทำแค่เนี้ย มันยังขายได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดคุณลองนึกภาพอีกมุมนึงนะครับว่า บริษัทมันเนี่ยก็ยังเป็นบริษัท top top ของโลกอยู่ พนักงานที่ดูแล อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยผมเชื่อว่าใน Apple ก็ไม่ได้กระจอกไปกว่าใครนะ ผมว่าน่าจะตัว top top เลยแหละ แล้วเขาเอาคนพวกนี้กำลังทำอะไรอยู่นะครับนะหลังบ้านเขาเนี่ยเขาทำงานทุกวันเหมือนเราเนี่ย iPhone ก็ยังเหมือนเดิมทำงานทุกวันเหมือนเดิม iPad ที่ออกมาราคาแพงกว่าเดิม แต่ที่เปลี่ยนไปคือจอที่มัน สวยขึ้นมั้งนะครับ ผมก็ไม่รู้มันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ แล้วเขาทำงานกับอะไรวะนะครับอ่าอันนี้คือของลับของ Apple นะครับคำถามคือเขากำลังทำงานกับอะไรอยู่วะตอนนี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นอะไรที่โคตรล้ำออกมาเปลี่ยนโลกเหมือนตอนที่ Steve Jobs ออกมา present ตัวของ iPhone หรือว่า iPod ที่ฟังเพลงก็ได้นะครับ อาจจะเป็น Vision Pro ตัวต่อไปที่มันเหนือกว่า Vision Pro ที่เพิ่งออกมาก็ได้นะครับอ่ะไม่มีใครรู้นะครับ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งขุมทรัพย์ที่ Apple ยังไม่เคยบอกใครเหมือนกันนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยผมก็ยังมองว่า Apple เนี่ย เป็นหุ้นที่ดีอยู่ยังดีไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึงวันที่ เขาไม่สามารถขายของแพงได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ หรือ ขายของไป อาจจะต้องใช้ความพยายามเยอะมากขึ้น พัฒนาของมากขึ้น ไม่งั้นคนก็ไม่ยอมซื้อแล้ว หรือ branding มันเสียไปแล้ว คนไม่ไม่ได้อินกับโลโก้ Apple ของมันแล้วนะครับ หรือว่าคนรอบตัวเริ่มเลิกใช้เลิกใช้ไปเรื่อยๆ ไอ้ networking ตัวเนี้ยมันก็จะอ่อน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 ลงไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เนาะ ถึงถ้าเกิดเกิดวันนั้นแล้วเนี่ย ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เราต้องมาคุยกันอีกทีว่าแล้วหุ้น Apple เนี่ยยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ในวันนี้ผมยังคิดว่าหุ้น Apple ยังดีอยู่นะครับนะก็สำหรับวันนี้เนี่ยคิดว่าหลายๆ คนน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปนะครับ อาจจะมีมุมมองอื่นๆอีกนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะชอบหุ้น Apple นะครับ เพราะว่าเงินสดมันเยอะนะครับ การที่บริษัทมีเงินสดเยอะเนี่ยมันเหมือนกับคุณมีกระสุนให้เล่นเยอะนะครับ คุณอาจจะเอาไปซื้อหุ้นคืนก็ได้หุ้นก็คืนถูกไหมครับซื้อหุ้นคืนหุ้นก็คืน คุณอาจจะเอาเงินสดเนี่ยไป ถล่มซื้อบริษัทคู่แข่งหมดเลยก็ได้นะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน คุณอาจจะเอาเงินสดไปทำอะไรก็ได้อะคือบริษัทมันมีเหมือนกับ ฟูกให้ล้มได้เยอะนะครับ มีมันทำอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีเนาะ บางคนก็ชอบ Apple เพราะว่าเงินสดเยอะ บางคนชอบ Apple เพราะว่ากำลังมี plan จะทำ เอ ไอ นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่บริษัทที่เป็นผู้นำในด้าน เอ ไอ แต่ การที่ไม่ได้นำก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ใช่ผู้ชนะถูกไหมครับ เขาอาจจะมาหลังสุด แต่ เอ ไอ ของเขาทำให้เข้ากับชีวิตของคนได้มากที่สุด เขาก็อาจจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ก็ได้เหมือนกันถูกไหมครับนะก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับตัวผมผมก็ยังคิดว่าวันนี้เป็นหุ้นที่ดีอยู่นะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าหุ้น Apple ยังดีอยู่หรือเปล่า ลองคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับ ผมจะทยอยอ่านทุกคอมเมนต์และตอบกลับทุกคอมเมนต์เลยนะครับนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบหุ้นต่างประเทศอะไรพวกนี้เนี่ยผมแนะนำลองไปดูพวกข่าวสารต่างประเทศได้เยอะนะครับ เช่นพวกผ่าน Seeking Alpha Koyfin นะครับ หรือพวก Wall Street Journal ได้หมดนะครับ หรือใครสนใจลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ย ก็ลองดูเป็นแอป Dime ก็ได้นะครับนะก็ปลอดภัยดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มที่ถูกที่สุด แต่มันปลอดภัยแล้วก็ใช้ง่ายก็เป็น choice ที่ไม่เลวนะครับ เดี๋ยวผมทำลิงก์โหลดไว้ให้ ด้านล่างนะครับนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ